สวัสดีครับ ผมพงษ์ครับ เป็นแอดมินเพจ Acnedefend บล็อกเพื่อคนเป็นสิวทุกคน นี่เป็นคลิปแรกของ Channel Acnedefend จึงอยากนำเสนอเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รักษาสิว ห้า ตัว ที่ผมใช้แล้วรู้สึกประทับใจ ช่วยลดการเกิดสิวและรอยสิวบนหน้าผมได้ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยครับ หนึ่ง Acne-aid Liquid Cleanser เมื่อก่อนผมไม่เคยคิดว่าโฟมล้างหน้ามีผลช่วยลดการเกิดสิวได้ จึงไม่เคยให้ความสำคัญกับการเลือกโฟมล้างหน้าสักเท่าไหร่ ยี่ห้อไหนใครว่าดีก็ใช้ตามเข้าไป จนวันหนึ่งได้อ่านบทความเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้าสำหรับคนเป็นสิว เขาพูดถึงเรื่องการเลือกโฟมล้างหน้าว่าควรเลือกให้เหมาะกับสภาพผิว แล้วมีชื่อของ Acne-aid Liquid Cleanser รวมอยู่ด้วย เป็นสูตรสำหรับคนเป็นสิวและผิวมัน อ่านรีวิวจากหลายที่ส่วนใหญ่บอกว่าใช้ดี จึงตัดสินใจลองใช้ ผ่านมาหลายปีทุกวันนี้ผมก็ยังใช้สบู่เหลวล้างหน้าขวดนี้อยู่ หากพูดถึงความประทับใจที่ได้ใช้ Acne-aid ต้องบอกว่าชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ล้างหน้าสะอาด ขจัดความมันได้อย่างเหมาะสม โดยไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงมากเกินไป หลังจากใช้ได้ประมาณสองเดือน รู้สึกเลยว่าสิวลดลงไปเยอะถ้าใครถามผมว่าโฟมล้างหน้าสำหรับคนผิวมันใช้ตัวไหนดี ผมจะแนะนำ Acne-aid Liquid Cleanser เป็นตัวแรกเลยครับ สอง แป้งน้ำศิริราชโลชั่นพีโนหนึ่ง แป้งน้ำศิริราชโลชั่นพีโนหนึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์รักษาสิวที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้ จัดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกๆที่ลดจำนวนสิวบนหน้าผมไปได้เยอะ แถมราคายังถูกมาก ขวดละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ขวดหนึ่งใช้ได้นานหลายเดือนผมรู้จักแป้งน้ำศิริราชครั้งแรกจากเว็บไซต์พันทิป ตอนนั้นในสายตาผมมันเป็นเหมือนยารักษาสิวในตำนานที่ผู้คนพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง บอกว่าใช้ดีช่วยรักษาสิวได้หลายประเภท อ่านจบรุ่งเช้าผมรีบเดินทางไปโรงพยาบาลศิริราช เพื่อซื้อแป้งน้ำทันที ได้มาสี่ขวด ใช้ทาหลังล้างหน้าวันละสองครั้งเช้าเย็น ใช้อยู่ประมาณสามเดือน สิวบนหน้าผมลดลงไปเยอะมาก เมื่อก่อนผมทาทุกวันสิวขึ้นเมื่อไหร่ก็หยิบมาทาจนหน้าขาวโพลนไปหมด ขาวจนแฟนบอกว่าทาแป้งอย่างกับเด็ก ถ้าให้สามคำสำหรับแป้งน้ำศิริราชขวดนี้ ขอเป็นคำนี้ก็แล้วกันครับ ถูกดีหาย สาม Benzac ac Benzac ac เป็นยาทารักษาสิวที่คนเป็นสิวแทบทุกคนต้องรู้จัก จริงๆแล้ว Benzac เป็นชื่อยี่ห้อ ตัวยาที่ใช้รักษาสิวจริงๆคือเบนโซอิลเพอร์ออกไซด์หรือ บี พี เป็นยาทาก่อนล้างหน้า ก่อนหน้านี้ผมรู้จัก Benzac มานานแล้ว แต่ยังไม่เคยใช้ ใช้ยาแต้มสิวตัวอื่นมาตลอด จุดเปลี่ยนที่หันมาใช้ Benzac เพราะรู้สึกว่าครีมแต้มสิวที่ใช้อยู่ไม่ตอบโจทย์ ใช้แล้วสิวไม่หายสักที จึงตัดสินใจลองใช้ Benzac โดยเริ่มที่ความเข้มข้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน ช่วงแรกใช้แต้มสิวอักเสบปรากฏว่าสิวยุบและแห้งเร็วมาก รู้สึกเลยว่าเร็วกว่ายาแต้มสิวตัวอื่นที่เคยใช้มา ช่วงหลังเลยใช้ทาก่อนล้างหน้าด้วย ทาทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยการล้างหน้าตามปกติ ทาวันละสองครั้ง เช้า เย็น ตั้งแต่ใช้ Benzac มารู้สึกเลยว่าสิวอักเสบที่ชอบเป็นๆหายๆลดลงมาก เดี๋ยวนี้สิวเม็ดใหญ่ไม่ขึ้นอีกเลย ดีอย่างนี้จะไม่ให้ปลื้มได้ยังไงครับ สี่ Aloegel เจลว่านหางจระเข้องค์การเภสัชเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์รักษาสิวที่ผมประทับใจมากตัวหนึ่ง แต่จะบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์รักษาสิวก็คงไม่ถูก เพราะจริงๆ มันไม่ได้มีตัวยาที่ช่วยลดการเกิดสิวอย่างจริงจังเลย ผมใช้เป็นครีมบำรุงเพื่อให้ความชุ่มชื้นกับผิว ช่วยป้องกันปัญหาผิวแห้งลอกได้เป็นอย่างดี คือคนเป็นสิวที่ต้องทายารักษาสิวมักมีผิวแห้งจากผลข้างเคียงของยา ครั้นจะทาครีมหรือมอยเจอไรเซอร์ตัวอื่น ก็อาจทำให้เกิดการอุดตันเพิ่ม ด้วยความที่เนื้อผลิตภัณฑ์ของ Aloegel เป็นเนื้อเจล ส่วนผสมมีว่านหางจระเข้เป็นหลัก แทบไม่มีส่วนผสมที่ก่อให้เกิดการอุดตันเลย เวลาทาลงผิวจะรู้สึกชุ่มชื้นในระดับหนึ่ง เหมือนมีฟิล์มบางๆมาเคลือบผิวไว้ ไม่เพิ่มความมันให้กับผิวหน้า ด้วยเหตุผลที่ว่ามาทั้งหมดนี้ ทำให้เจลว่านหางจระเข้องค์การเภสัชหรือ Aloegel เป็นมอยเจอไรเซอร์จำเป็นที่เหมาะกับคนเป็นสิวและผิวมัน จัดเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ผมขาดไม่ได้เลยครับ ห้า Mederma ถ้าถามผมว่าชอบผลิตภัณฑ์ลดรอยสิวตัวไหนมากที่สุดในตอนนี้ Mederma คือผลิตภัณฑ์ตัวนั้นครับ ใครถามแนะนำตัวนี้ตลอด จริงๆผมพยายามหาตัวมาล้มล้างอยู่เหมือนกัน แต่ยังหาตัวที่ชอบกว่าไม่ได้ ถ้าจะให้อธิบายความประทับใจที่มีต่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ก็คงเป็นความเร็วในการลดรอยดำจากสิว ที่ใช้เวลาน้อยกว่าครีมลดรอยสิวตัวอื่นที่เคยใช้มา นอกจากนี้ยังช่วยลดการสร้างเนื้อเยื่อส่วนเกินของแผลเป็น กระตุ้นการสมานแผล ปรับสภาพผิวให้สม่ำเสมอ และที่สำคัญช่วยให้แผลอ่อนนุ่มลงได้อีกด้วยครับ ถามว่า Mederma มันช่วยเรื่องหลุมสิวได้ไหม ขอตอบแบบตรงไปตรงมาเลยครับว่าไม่ได้ อย่างมากก็ช่วยลดรอยตื้นๆ หรือจุดด่างดำได้เท่านั้น วิธีใช้ผมใช้ทาหลังล้างหน้าวันละสองครั้ง เช้าก่อนนอน ถ้าทายารักษาสิวด้วย ให้ทายาก่อนแล้วค่อยตามด้วยเจลลดรอยสิวหลอดนี้ ทาห่างกันสักห้านาทีกำลังดีครับ นี่คือ ห้า ผลิตภัณฑ์รักษาสิวตัวโปรดที่ผมยกให้เป็นที่สุดในชีวิตการเป็นสิวของผมครับ มาจากความคิดเห็นและประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆ ผลิตภัณฑ์บางตัวอาจดีกับเราแต่ไม่ดีกับคนอื่น บางตัวคนอื่นใช้ดีแต่เราใช้แล้วแพ้ก็มี ดีที่สุดคือควรทดสอบอาการแพ้เบื้องต้นก่อนใช้จริงทุกครั้ง ป้องกันไว้ปลอดภัยกว่าครับ หวังว่าคลิปแนะนำผลิตภัณฑ์รักษาสิวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมทุกคน ส่วนใครอยากบอกเล่าถึงความประทับใจที่มีต่อผลิตภัณฑ์รักษาสิวที่ใช้อยู่ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ
อ่านบทความรักษาสิวเพิ่มเติมได้ที่ acnedefend dot in dot th หรือ acnedefend dot blogspot dot com พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ที่แฟนเพจ Acnedefend ได้เลยค่ะ